ท่ามกลางบรรยากาศที่สดใสเช้าวันนี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ แดนทักษิณถิ่นนักบุญจังหวัดสงขลา ได้มีโอกาสต้อนรับนักบุญนานาชาติจากแดนไกล มุ่งหน้ามาสร้างมหากุศลใหญ่สามบุญสำคัญอย่างเบิกบานใจ นั่นคือ พิธีบุพเปตพลี พิธีทอดผ้าป่าสร้างสุขพิมาน และพิธีไถ่ชีวิตโคเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน บรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มขึ้นเมื่อกัลยาณมิตรเนียวคอกซิก จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์พระสมุพรหมสรรอภิวัฒโน ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและให้ศีล เพื่อความบริบูรณ์ในการสร้างมหากุศลของทุกท่าน พิธีบุพเปตพลีนานาชาติได้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบเอ็ด บุญพิเศษที่บรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณที่ละโลกไปแล้วต่างรอคอย ปรารถนาให้บุคคลอันเป็นที่รักได้บำเพ็ญบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลนี้ส่งไปให้ จึงเป็นการตอบแทนคุณผู้มีพระคุณอย่างถูกหลักวิชา ทำให้หมู่ญาติแม้จากไปแต่ไม่ห่างไกลกัน
สุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ
เสียงการสาธยายพุทธมนต์อันบริสุทธิ์ของคณะสงฆ์ในเวลานี้ ก่อให้เกิดพลังความสงบ และยังจิตของทุกท่านที่อยู่ณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นเจ้าภาพผู้มีบุญและสาธุชนที่มาร่วมงาน ได้น้อมถวายผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส ห้วงเวลาสำคัญของพิธีบุพพเปตพลีในวันนี้คือ การกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร ผู้กล่าวถวายเป็นภาษาบาลีคือกัลยาณมิตรยิบไควเชน ผู้กล่าวคำถวายเป็นภาษาจีนคือ กัลยาณมิตรเนียวคอกซิก และกัลยาณมิตรอัญชันยศถาสุโรดมกล่าวคำถวายเป็นภาษาไทย ริ้วขบวนอันสง่างามของผู้มีบุญนานาชาติเดินประคองผ้าไตรอันงดงามที่เปรียบประดุจผ้าทิพย์จากสวงสวรรค์ถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงศีล ประธานบุญทุกคณะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยรอยยิ้มจากความสุขใจยิ่ง ที่ความปรารถนาในมหากุศลวันนี้สำเร็จแล้ว การทอดผ้าป่าครั้งนี้เพื่อจัดสร้างสุขพิมานสรานรมจำนวน แปดสิบ ห้อง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทำให้ทุกท่านที่ได้มาใช้สถานที่เกิดความสุขกายสุขใจในการสร้างบารมี ประธานใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่าวันนี้คือ กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ มหาเศรษฐีผู้เติมเต็มความสำเร็จทุกโครงงาน กระแสบุญอันสว่างไสว ได้แผ่ขยายจากดวงใจของทุกท่านที่ได้รวมใจกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง พร้อมเป็นภาชนะรองรับมหากุศลจากการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาสว่าง ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้น้อมกล่าวคำถวายผ้าป่าด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นพระสมุพรหมสรรอภิวัฒโน ประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ประธานบุญพิธีน้อมถวายปัจจัยเพื่อการจัดสร้างสุขพิมานให้เสร็จโดยเร็ววัน การมีสุขภาพดีและมีอายุขัยยืนยาวเป็นยอดปรารถนาของทุกสรรพชีวิต นับเป็นความโชคดี ที่ทุกท่านจะได้เติมผังสำเร็จนี้ให้ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ นั่นคือการให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่ได้มาร่วมกันไถ่ชีวิตโคท้องจำนวน สี่สิบสาม ชีวิต นับว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง แต่ทุกท่านก็สามารถทำได้สำเร็จ ยังจิตให้เบิกบานผ่องใสตลอดเวลา โดยมีคุณวรรณาไกรดิต ปลัดอาวุโสอำเภอบางกล่ำ กล่าวขอบคุณเจ้าภาพผู้ใจบุญที่ได้สละทรัพย์ที่หาได้โดยยาก จัดซื้อและส่งมอบโคให้กับเกษตรกรนำไปเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม เพื่อประโยชน์ทางภาคการเกษตรต่อไป ทุกภาพมหากุศลในวันนี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ เป็นภาพแห่งความดีงามที่ตราตรึงอยู่ในดวงใจของนักบุญที่มาจากหลายสถานที่ทั้งภายในและต่างประเทศ แต่มีหัวใจเดียวกัน คือการสั่งสมบุญทุกบุญ อันจะเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติได้อย่างแท้จริง การมารวมใจกันสร้างบุญในวันนี้ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กันและกัน เป็นต้นบุญต้นแบบที่เผยแผ่ไปสู่นานาอารยประเทศ และต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อยู่คู่แผ่นดินด้ามขวานทองของไทยไปตลอดกาลนาน